วันเกิดทั้งทีจะเศร้าไปทำไมกันล่ะ เอาล่ะเราขอต้อนรับเข้าสู่งานวันเกิดของชายผู้มีเงิน โอ้มีของขวัญด้วยเหรอ นี่อะไรอ่ะฮะ นี่นายซื้อพระจันทร์ให้ฉันเหรอล้อเล่นกันหรือเปล่า เปล่า ไปดูที่หน้าต่างสิ อ๋อจริงอ่ะ โอเคเดี๋ยวดูเลย ว้าวนี่มันของจริงนี่นะแต่ว่าแล้วจะไปยังไงอ่ะคือฉันไม่มีจรวดอ่ะนี่นายไม่ได้แถมจรวดมาให้ด้วยเหรอโถเอ้ยวันหลังก็แถมให้ด้วยสิ แอนโทนีฉันมีอะไรให้เธอด้วยนะนี่จ้าว้าวเวขอบใจนะ นี่ฉันก็มีอะไรให้นายนี่เลยนายชอบอวกาศใช่ไหมะฉันก็เลยซื้อดาวมาให้ จริงเหรอว้าวเจ๋งอ่ะ แบบนี้เราก็มีดวงดาวในห้องของเราแล้วขอบใจนะ ห้ามดูเด็ดขาดนะเพราะว่าฉันตั้งใจเอาให้คุณโดยเฉพาะเลยโอเคค่ะดูได้ <laughs> อะไรอ่ะ ขอให้ชอบทีเถอะ อะไรอ่ะเครื่องบินอีกแล้วเหรอ ผมบอกแล้วว่าอยากได้จรวด แต่ว่าฉันสั่งทำให้คุณเลยนะคะไม่เอาฉันอยากได้จรวด เอาละนิกวันนี้เป็นวันเกิดของนายพวกเราก็เลยอยากจะเซอร์ไพรส์นายหน่อยโอเคนะงั้นปิดตาก่อนจริงเหรอ <laughs> โอเค Happy Birthday ว้าวนี่เป็นเครื่องบินกระดาษที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ฉันเคยเห็นมาเลยงั้นเราไปล่อนกันดีกว่าไปแล้ว นี่คุณคะคนรวยๆแบบเราเนี่ยมางานวันเกิดแบบนี้จะดีเหรอนั่นสิทำไมมาถึงดูธรรมดาแบบนี้สวัสดีครับผมคือโฮโลแกรมต้อนรับของคุณเองขอดูบัตรเชิญหน่อยครับนี่ค่ะ เชิญเข้าไปได้เลยครับ อ่าฮะเจ๋งอะ มีโฮโลแกรมมาต้อนรับแบบนี้ดีจังเลยนะคะคุณไปกันเถอะจ้า ว้าวปาร์ตี้นี่เจ๋งอะเดี๋ยวครับถ้าคุณไม่มีบัตรเชิญก็เข้าไม่ได้อ๋อได้เดี๋ยวหาก่อนนะ เอ๊ะไม่อยู่แถวนี้โอ้สงสัยลืมไว้ที่รถอะแต่ว่านายเป็นแค่โฮโลแกรมไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยงั้นเข้าไปก่อนนะ <laughs> โถเอ้ยไม่เข้าก็ได้ เอที่อยู่ถูกหรือเปล่ามันอยู่ตรงไหนอะ ว้าวไงเพื่อน เอาไง มาทำไมมาช้าจังไปเลยเข้าไปข้างในกันนะ Happy Birthday นะว้าวขอบใจยูฮูปะเราเข้าไปงานปาร์ตี้ข้างในกันดีกว่า มีใครพูดว่างานปาร์ตี้โอ้โห งานกินของฟรีมาแล้วใครจะพลาดกันล่ะ โอ้โห ทีนี้ล่ะเราได้กินของฟรีเต็มๆแน่ <laughs> โรเบิร์ตคะงานปาร์ตี้เป็นไงคะดีมาโอ้ผมชอบมากเลยครับขอบคุณนะแต่ว่ายังไม่หมดนะเพราะว่าเราเนี่ยเตรียมเซอร์ไพรส์มาให้คุณแล้ว <gasps> ว้าวใช่แต่มันไม่ใช่เค้กธรรมดานะคะโรเบิร์ต <gasps> ว้าวผมชอบนักร้องคนนี้มานานแล้วคุณรู้ได้ยังไง <laughs> คนรวยอย่างพวกเราก็รู้หมดทุกอย่างนั่นแหละค่ะ น่ากินจังเลยงั้นเรามาแบ่งกันนะ เฮ้ยนี่มัน แมลงสาบนี่นะ เอ้ยนี่พวกนายไม่กลัวกันเลยเหรอไงจ้าโรชี่ นี่นายกล้าจับแมลงสาบแบบนั้นได้ไงอะแหมแล้วจะกลัวทำไมอะก็แมลงสาบเนี่ยชื่อโรชี่เป็นสัตว์เลี้ยงของพวกเราเองเอาละงั้นเราก็มาหั่นเค้กกันเลยนี่จ้ะเค้กอร่อยอร่อยนี่โรชี่กินด้วยนะ คัพเค้กนี่อร่อยจังเลยซื้อร้านไหนอะ ไม่ได้ซื้อเก็บที่ถังขยะมานะ นี่อะไรอะก็เพราะว่าเราเน่ะเตรียมของขวัญมาให้เธอแล้วยังไงล่ะ เฮ้ย เธอ เป็นอะไรหรือเปล่าฉันชอบทองแต่ไม่ใช่แท่งทองขนาดนี้ เอาละเสร็จแล้วเอานะแค่นายตีเลยตีเลยโอเคได้เลยจ้อยนายระวังหน่อยสิเย้ยหือโอเค ว้าว ฉันทำได้ว่ะเพื่อน ว้าวมีแต่ขนมที่ฉันชอบเท่านั้นเลยกินให้ฟันผุไปเลยนะเพื่อนนะ อ้าวเจ้าของงานวันเกิดมาแล้วเหรอครับสวัสดีครับเดี๋ยวนะโทนี่ พวกเราน่ะได้เตรียมแผนเซอร์ไพรส์ตัวด้วยนะจ๊ะรับรองว่าตัวจะต้องชอบจริงเหรอ ใช่โอเคโอเคเสร็จนะเสร็จแล้วครับ3 2 1 Happy Birthday Breaking News วันนี้เราขอมาฉลองวันเกิดกับแอนโทนีผู้หล่อเหลาครับ ว้าวฉันออกทีวีแล้วเพื่อนขอบใจนะ ขายไส้กรอกเมื่อไหร่จะได้เนี่ยสวัสดีค่ะอยากกินฮอทดอกมะโอ้ครับขอชิ้นหนึ่งฮะที่ใส่หมวกทำไมอ่ะมีงานอะไรเหรอโอ้วันนี้เป็นงานวันเกิดผมครับแม่งั้นเราจะต้องฉลองวันเกิดซะหน่อยว้าวร้านนี้ดีจังขอบคุณนะ ไม่เป็นไรหรอกฉันให้นะ ว้าว Happy Birthday นะ เอาละเคลียร์ทุกอย่างเคลียร์ครับคุณหนูโอเคโอเค Happy Birthday ครับ โอเคขอบใจ ไปได้ เจนจ้ะฉันอบเค้กมาให้เป็นไงหอมมะ น่าสงสัยจริงๆ Happy Birthday ไม่ <laughs> ขอบใจนะแหมนายนี่เป็นบริการที่ดีจริงๆอะ <laughs> นิกพวกเรามีเซอร์ไพรส์นายด้วยนะฮะจริงเหรอโอเคงั้นฉันหลับตาแล้วนะโอเค อ๋อได้เลยได้เลย3 2 1เซอร์ไพรส์ <laughs> ฉันว่าแล้วว่านายจะต้องมามกนี้โอ้เอ้ยขอบใจนะ ขอชิมหน่อย อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ข้างบนนี้ค่ะจะมีสระว่ายน้ำแล้วก็มี dance floor ด้วยนะคะอ๋อก็ดีแล้วข้างบนล่ะมีอะไรอ๋อข้างบนล่ะคะมีสไลเดอร์ยักษ์แล้วก็อ่างจากุชิค่ะ คุณสามารถจุแขกได้ 3,500 คนค่ะ ดีฉันชอบนะ Yes เป็นสถานที่จัดงานได้ดีเยี่ยมสำหรับงานปาร์ตี้ของคุณเลยค่ะ งั้นเซ็นสัญญาเลยก็แล้วกันโอเคค่ะ ขอให้ลูกค้าชอบเถอะ งั้นดิฉันขอตรวจแป๊บหนึ่งนะคะ อันนี้เอา <gasps> ว้าวฉันรวยแล้ว ขอบคุณนะคะคุณลูกค้า ไม่เป็นไรไม่ได้มาเวลาคนรวยจัดงานปาร์ตี้ก็แบบนี้แหละ จืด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 ฮะ ใครโทรมาฮะ ฮัลโหลงานปาร์ตี้เหรอ โอเคเดี๋ยวฉันส่งที่อยู่ไปก็แล้วกัน เฮ้ยทำไงดีบ้านตัวเองก็เล็กงั้นจัดงานวันเกิดที่นี่กันแล้วกันจัดของอีกนิดหน่อย โอเค แค่นี้ ห้องก็ดูเรียบร้อยดีละ โอ้ลืมถังได้ไงเนี่ย โอ้มีคนมาแล้วไงเพื่อนทำตัวตามสบายเหมือนบ้านตัวเองเลยนะ ไงนิกฉันเอานี่มาให้ไม้กวาดแล้วก็ที่ตักผงอะ ว้าวขอบใจนะ เพิ่งกวาดไปเมื่อกี้ แล้วใครจะกวาดอะนี่แกมาทำอะไรในห้องฉันเนี่ยนายมาทำงานในนี้ ไม่ใช่มาเป็นเจ้าของห้องนี่แก นี่ทุกคนฉันไม่อยากให้พวกนายทำงานปาร์ตี้นี้กร่อยนะแต่ว่านี่เอาเครื่องดื่มมานี่เลยฉันว่าเราน่ะมาเต้นกันดีกว่านะ ว้าวว้าวเย้เย้เย้เอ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 ฉันร้อนจังเลย ฉันก็เหมือนกันงั้นเอาหมวกพัดมะ โอ้ฉันลืมไปได้ยังไงว่าฉันรวยนี่งั้นฉันจะพัดด้วยเงินก็แล้วกัน Happy Birthday นะเพื่อนเฮ้ยทำไมมันร้อนอย่างเงี้ยน่าสิฉันจะเป็นลมแล้ว หายใจไม่ออกจูเลียฉันร้อนเป็นบ้าเลยอ๋อเดี๋ยวนะเดี๋ยวอันนี้อาจารย์ที่พัดไงเฮ้ยนี่เธอทำอะไรเนี่ยงั้นเราออกไปเต้นข้างนอกมะ งั้นก็ได้โธ่พัดนี่อุตส่าห์ซื้อมาใช้งานไม่ได้สักงานน่ะ โอ้ยดีขึ้นเยอะเลยนึกว่าจะตายคาห้องซะแล้วนะเนี่ย นั่นสิเสียดายนะห้องเช่าเนี่ยหน้าต่างมันเล็กไปหน่อย คุณชอบวิดีโอของเราไหมงั้นอย่าลืมกดไลค์ แล้วกด Subscribe และกดกระดิ่ง แล้วเจอกันนะ